เหงื่อแลกเงินคือวิธีหาเงินของคนขยัน วันนี้นะครับ ทีมช่างของชินะซัพพลายเรานะครับ เดินทางไปยังจังหวัดสระบุรีนะครับ เพื่อไปส่งเครื่องจักรทอถุงมือให้กับลูกค้า คุณวรุพงษ์นะครับ อืม แต่ก่อนจะเข้าเรื่องเข้าราวเนี่ย ขอชมก่อน บ้านของคุณวรุพงษ์เนี่ย บรรยากาศดีสุดๆ แล้วก็สร้างในพื้นที่ตัวเองนะครับ แบ่งโซนไว้โซนหนึ่งสำหรับทำธุรกิจทอถุงมือนะครับ เนื่องจากทางคุณวรุพงษ์เนี่ยมองธุรกิจนี้ไว้สักพักแล้ว ตัวคุณวรุพงษ์เนี่ยเป็นอดีตวิศวกรนะครับ บริษัทเอกชนนะครับ แล้วก็เปิดบริษัท ทำ trading ด้วย ซื้อมาขายไปด้วย และถุงมือเนี่ยก็คือหน่วยสินค้าหน่วยหนึ่งที่ทางคุณวรุพงษ์เนี่ยขายอยู่นะครับ ก็มองหามองหาก็มาเจอกับชินะซัพพลายเรา ก็ลงทุน ลงทุนเครื่องจักรเลย เพื่อที่จะได้ทำการลดต้นทุนไปในตัวนะครับ จะได้ กระจายสินค้าได้มากขึ้นนะครับ ผลิตเองนะครับ วันนี้ก็ทีมช่างก็ส่งเครื่องจักรให้เรียบร้อยนะครับ อยู่หน้างาน บรรยากาศในการทำงานนี่ดีสุดๆนะครับ อย่างกับทำงานอยู่บนรีสอร์ทนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ ทอถุงมือกับชินะซัพพลายนะครับ ทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาด ก็ขายได้นะครับ สวัสดีครับ